สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันในช่องรถเก๋งนะคะ มือสองน่าใช้นะคะ ช่องเอเซียนะคะ เป็นที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัททอโต้นะคะ วันนี้จัดรถเก๋งซีดาน สี่ ประตูไซส์ใหญ่นะคะ มาให้รับชมเลย เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ คันนี้บอกเลยว่า ไมล์น้อยด้วยนะคะ และก็ได้รถนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นเจ้า Toyota Camry นะ สองจุดศูนย์ จี ตัวน้ำมันล้วนได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์การใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์เข้าศูนย์ maintenance ทุก หนึ่งหมื่น กิโลแน่นอนนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปนะคะ คุ้มมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ราคาดี ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หนึ่งหมื่น ตลอดอายุสัญญาเลย หากใครชอบนะคะ จัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอเซียพาไปรับชมออปชั่นตัวเต็มนะคะสำหรับคันนี้เลย เดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าของเขานะคะ คันนี้ก็ด้านหน้าของเขาจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime running light นะคะมีให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าถึง สองตำแหน่งด้วยกัน ป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นโครเมียมนะคะ โลโก้เดิมแท้จากโรงงานทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ ตัวโคมไฟสวยๆเลยนะ ได้รถปี สิบแปด นะคะ เจ้าของดูแลดีมากนะคะ บอกเลยว่าการใช้งานดีนะคะ ขับง่ายขับสบายห้องเครื่องเงียบแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะคะ ได้ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะคะ รัดด้วยยางนะคะกู๊ดเยียร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อสภาพสวยเลย ไม่มีร่องรอยเบียดฟุตบาทใด ๆ เลยนะ สภาพดีแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาให้ใหม่อีกรอบอย่างแน่นอน คันนี้เป็นสภาพแรกเข้าเรายังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ตัวโลโก้โลโก้เดิมแท้ทุกจุดนะ กระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานแน่นอนติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกข้างนะคะ ก็เป็นแบบพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวมือเปิดได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ พาชมภายในนะคะ ภายในก็จะได้เป็นโทนเบาะหนังสีส้มแบบนี้เลย ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็ของเขาก็จะตกแต่งด้วยคอนโซลลายไม้นะคะ แบบนี้เลย สภาพสวยนะคะ ตกแต่งมันได้สวยเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะหลังคงหลังคาสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ สภาพดีเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมคอนโซลด้านนอกนะคะ ก็จะได้เป็นกระจกออโต้แบบนี้ตกแต่งลายไม้เช่นเดียวกันนะคะ ตกแต่งมาได้สวยเลยนะคะ ตัดกับขอบสีดำแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวพาชมตัวโครงสร้างนะคะ เดี๋ยวแกะโครงสร้างให้ดูเลยนะ แน่นมากเลยนะคะ บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ พาชมโครงสร้างนะคะก็นี่เม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆทั้งหมดลึกๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุใด ๆ มาอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ กับสีตัดต่อกอไม้แน่นอน พาชมโครงสร้างนะคะ ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดแบบนี้ สติกเกอร์มอกนะคะ มีให้ครบๆแบบนี้นะคะ แผ่นเพจตรงรุ่นนะคะ ได้รถปี สิบแปด นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบนะคะน็อตเดิมโรงงานทุกจุดไม่กระดิกไม่ขยับเขยื้อนนะคะ บอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ ภายในด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีส้มแบบนี้เลย ใครที่ตามหานะคะ พี่ๆบอกเลยว่าหาหายากแล้วนะคะ ตัวบอดี้ตัวรถแบบนี้นะคะ หายากแล้วนะคะ ที่ภายในจะได้เป็นเบาะส้มแบบนี้นะ แล้วก็ตัวแอร์ด้านหลังนะคะ มีให้ถึงสองตำแหน่งด้วยกันแบบนี้เลย สภาพสวยนะคะ สภาพใหม่มากๆพี่ๆบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มนะสำหรับคันนี้นะคะ คุ้มจริงๆนะคะ ภายในเบาะส้มนี่หายากนะคะ ค่อนข้าง rare ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ พาชมด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ แบบ แอล อี ดี กึ่ง multi-reflector แบบนี้เลย โลโก้เดิมแท้จากโรงงานทุกจุดนะคะ แล้วก็เขาจะคาดด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ยาวมานี่เลยนะ คาดด้วยเส้นโครเมียมแบบนี้เลย เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังมีมาให้ถึง สี่ ตำแหน่งด้วยกัน คันนี้ได้เครื่องยนต์แบบ ดี โฟร์ เอส นะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบประหยัดน้ำมันด้วยนะคะสำหรับคันนี้โลโก้เดิมแท้จากโรงงานทุกจุดนะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ในส่วนของห้องเก็บของกันต่อเลยอ่ะพาชมในส่วนของห้องเก็บของนะคะ ก็สภาพสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะคะ ตามสไตล์แคมรี่เขาก็จะสามารถเก็บของได้จากช่องทางนั้นนะคะ สามารถยื่นของเข้ามาได้นะคะ เล็กๆน้อยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินอ้อมไม่เสียเวลาด้วยนะ สภาพฟูกอยู่ในสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ และพาชมในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ เราก็มีให้นะคะ แบบนี้เลยนะ ยางอะไหล่มีให้นะคะ ได้ยางมิชลินด้วยนะคันนี้นะขอบสิบหกเช่นเดียวกันนะคะ แม่แรงมีให้ครบๆแบบนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็ซีลทางมะพร้าวนะคะ อยู่ในสภาพดีนะคะ สภาพเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีประวัติจมน้ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอน รถไม่มีร่องรอยเกิดสนิมใดๆนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวฟงตัวฟูกอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ sealer เดิมๆนะคะ นี่เอาเล็บจิกเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนงตัวน็อตเดิมทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มนะคะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะพี่ๆ ใครชอบจัดได้เลยนะบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมแบบนี้นะคะ สภาพสวยล้อไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใดๆ เดี๋ยวพาชมออปชั่นภายในต่อเลยนะคะ อ่าเดิมเริ่มจากตัวนงตัวน็อตก่อนนะคะ เริ่มจากดูโครงสร้างก่อนเลยนะคะน็อตเดิมทุกจุดแบบนี้แน่นอนนะ สติกเกอร์ความดันลมยางมีให้แบบนี้ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ แกะให้ดูนะคะ รีวิวให้แบบละเอียดนะคะ พี่ๆเผื่อพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มีเวลาเข้ามาดูรถจริงนะ ก็สามารถดูผ่านช่องทางของเราได้เลยนะคะ รับประกันเลยนะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดูแลหลังการขายนะคะ แล้วก็ ทั้งตลอดระยะเวลาการขับขี่เลยนะคะ แผงประตูด้านข้างก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะคะคันนี้นะ แล้วก็ในส่วนของระบบได้ central lock นะคะ แล้วก็ Memory Seat มีให้ สอง ตำแหน่งแบบนี้เลยนะ ภายในได้เบาะส้มนะคะ สภาพสวยเลยนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัย multifunction นะคะ ได้ระบบ cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เลขไมล์การใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ กิโลเท่านั้นเองนะคะ Blind Spot Sensor มีให้นะคะ โหมดกันล้อลื่นไถลมีให้ ปรับกระจกออโต้แบบนี้มีให้นะคะ แล้วก็ระบบเป็น Engine Start กุญแจได้ Smart Keyless นะคะ และคันนี้ก็ได้เป็นจอวิทยุเดิมโรงงาน สามารถเชื่อมต่อนะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แอร์ได้เป็นระบบออโต้แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลย แล้วก็ได้ในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ตัวด้านข้างนะคะ ลืมบอกเลยว่ามีม่านอัตโนมัติให้นะคะ แบบนี้เลยนะ ตัวม่านนะคะ ก็จะได้เป็นม่านแบบนี้เลย สามารถปรับได้นะคะนี่ปรับเป็นอัตโนมือได้เลย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็นม่านหลังไฟฟ้าให้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ Wireless Charging มีให้แบบนี้ครบๆนะคะ พี่บอกเลยว่าตัว Camry นะคะ ออปชันเขาค่อนข้างครบครันเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพาชมนะคะในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยนะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะอันนี้สตาร์ทรถให้ดูเลยนะคะสำหรับตัวห้องเครื่องนะคะ ก็ได้สภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยไอน้ำรั่วไหลนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มแน่นอน คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวแบตเตอรี่นะคะอยู่ในสภาพดีนะคะ เดี๋ยวเราดูแลให้แน่นอนนะคะ หม้อนงหม้อน้ำอยู่ในสภาพดีแน่นอน คันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ไอ ดับเบิลยู แบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยนะคะ คุณพี่ใครได้ไปคุ้มเลยนะคะ แล้ววิ่งไปแค่ หนึ่งแสนโลเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปี สิบแปด ตามการใช้งานเลยนะคะ ไมล์แท้ไม่กรอแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนนะคะ สภาพดีนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาให้นะคะ ก่อนส่งมอบ แล้วก็สติกเกอร์คำตรงคำเตือนต่างๆ อยู่ครบ sealer เดิมๆนะคะ กระจกเดิม เป็นฝาเดิมแท้นะคะ มีโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะคะ ตัวน็อตเดิมทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้เป็น Toyota Camry นะคะ สองจุดศูนย์ จี นะคะ ได้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล ราคาค่าตัว ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หนึ่งหมื่น ตลอดอายุสัญญาเลย หากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดต่อทักแชท inbox เข้ามานะคะ ลูกค้ารายได้ สองหมื่น ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้คนเดียวได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะ หรือว่าใครอยากซื้อสดเราก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะ ใครถูกใจคันนี้อย่าลืมนะคะ ทักแชท inbox นะคะ โทรติดต่อเอเซียตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ